นิยายเสียง แคมปิ้งปิ๊งรัก ตอนที่ ยี่สิบเก้า ชายหนุ่มที่กำลังจูบคู่รักอย่างดูดดื่ม พอได้ยินเสียงที่ร้องขึ้นมา และเขาก็คุ้นหูเสียงนั้นเป็นอย่างมาก แต่เขาก็คิดว่าเจ้าของเสียงนั้นบอกกับเขาว่า นายใช้ให้ไปทำงาน และต้องการงานนั้นด่วนมากด้วย ไม่น่าจะใช่เสียงของเพื่อนของเขา แต่เขาก็หันไปมอง เพราะว่าเขารู้ตัวแล้วว่ามีคนเห็นเขาและแฟนสาวของเขากำลังยืนจูบกันอยู่ที่ริมต้นไม้ และคำพูดของชายคนนั้นก็เตือนให้เขารู้ด้วยว่าทำไมไม่ไปทำในที่ลับตาคน ต้องมาทำในที่ที่มีคนเดินผ่านแบบนี้ด้วย ชายหนุ่มคนนั้นก็หันไปมองยังชายที่ร้องทักขึ้นมา ทันใดนั้น สีหน้าของชายหนุ่มคนนั้นที่โดนทัก ก็ทำหน้าแปลกใจ แต่พอเขาเห็นชายหนุ่มคนนั้นยืนโอบหญิงสาวที่เขารู้จักอยู่ด้วย เขาก็พูดออกมาเสียงดัง พอที่ทั้งสี่คนตรงนั้นจะได้ยินออกไปว่า แหม นายของมึงนี่ช่างเข้าใจใช้งานจริงๆเลยนะตะวัน งานของมึงก็คงจะหนักมากเลย ถึงกับไม่ค่อยจะมีแรงเดิน ต้องมีคนโอบไปด้วย งานนี้มันช่างน่าทำจริงๆเลยนะ ตะวันเองพอได้ยินแบบนั้น เขาก็เขินหน้าแดง และหันหน้าไปมองยายไหม เธอก็หน้าแดงไปด้วย เพราะทั้งคู่รู้ดีว่า พวกเขาทั้งสองคน หลอกชะตาเอาไว้ ว่าติดงาน และมีธุระด่วนกันทั้งคู่ และทำไมต้องมาเที่ยวในที่เดียวกันแบบนี้ ตะวันเองนั้นก็คิดว่าหาดวรรณกรนั้นอยู่ไกลมากแล้ว ไม่คิดว่าชะตาจะพาม่านหมอกมาเที่ยวไกลถึงขนาดนี้ เขาเลยพายายไหมมาที่นี่ แต่แล้วก่อนที่จะเขินไปมากกว่านั้น ตะวันก็ตอบชะตาออกไปว่า แล้วคุณท่านชะตาล่ะครับ เต็นท์มีทำไมไม่ไปจูบคุณม่านหมอกในเต็นท์ มายืนทำอะไรกันตรงนี้ แหมแหม นี่ก็มาจูบกันไกลเนาะ ที่กรุงเทพก็มีไม่จูบกัน มายืนจูบกันอยู่ริมชายหาด ให้คนเขามาดูนี่นะ ชะตาเองพอโดนแซวแบบนั้นก็หน้าแดงเพราะความเขิน แล้วม่านหมอกผู้ที่เพิ่งจะหันหน้ามาเจอทั้งตะวันและยายไหม ตัวเธอเองก็กำลังอายที่โดนแซวจากตะวัน และเธอเองก็อายที่แอบจูบกับชะตา และโดนตะวันกับยายไหมมาเจอเข้าจนได้ ก่อนที่ม่านหมอกจะได้ทำอะไร ชะตาก็พูดตอบกับตะวันออกไปว่า กูอุตส่าห์พาม่านหมอกมาไกลถึงหาดวรรณกรแล้วนะ ยังมาเจอมึงอีกนะไอ้ตะวัน ดวงพวกเราทั้งสี่คนนี่หนีกันไม่พ้นจริงๆ เออ กูมีเรื่องจะบอก กูกับม่านหมอกตกลงกันที่จะเป็นแฟนกันแล้วนะ ตะวันและยายไหม พอได้ยินคำที่ชะตาบอกมาว่า ตัวเขาและม่านหมอกนั้นตกลงใจเป็นแฟนกันแล้ว ทั้งคู่ก็มีความยินดีต่อชะตาและม่านหมอกเป็นอย่างมาก แล้วตะวันก็พูดแบบติดๆขัดๆออกไปบ้างว่า กูก็มีเรื่องบอกพวกมึงเหมือนกันนะ กูกับยายไหมเป็นแฟนกันแล้วนะ พอพูดจบ เขาก็หันไปหอมแก้มยายไหม ยายไหมนั้นอายจนต้องเอามือทุบไปที่หน้าอกของตะวัน แล้วตะวันก็พูดต่อไปว่า หอมแก้มให้เหมือนชะตาหอมม่านหมอกไง ม่านหมอกจะได้ลดความอายลงไปบ้าง ดูสิ ยืนหน้าแดงทำอะไรไม่ถูกแล้ว พอคำพูดของตะวันจบลง ทุกคนก็หันไปมองม่านหมอก และทุกคนก็เห็นว่าม่านหมอกเป็นไปตามคำที่ตะวันบอกจริงๆ จนทุกคนก็เดินเข้าไปหาม่านหมอก และบอกกับเธอออกไปว่า ม่านหมอกไม่ต้องอายหรอก พวกเราเพื่อนกัน และพวกเราก็รู้มาตั้งนานแล้ว ว่าชะตามันชอบม่านหมอกตั้งแต่วันแรกที่เจอกันที่ลานกางเต็นท์ของพี่เอกแล้ว ม่านหมอกได้ยินคำพูดของยายไหม ที่ได้บอกกับเธอว่าชะตานั้นแอบชอบเธอตั้งแต่แรกพบเจอแล้ว เธอก็ทำตาโต แล้วก็หันมามองหน้าชะตา แฟนของเธอที่ได้ตกลงใจกันแล้ว ชะตานั้นพยักหน้ารับ แล้วก็พูดออกมาว่า ใช่ม่านหมอกที่ยายไหมเล่านั้นเป็นความจริง เราชอบม่านหมอกตั้งแต่ตอนที่ม่านหมอกเดินมากับผู้ชายคนนั้น ตั้งแต่แรกเจอแล้ว แต่เราก็รู้ดีว่าเราไม่มีสิทธิ์ไปจีบม่านหมอกหรอก พอม่านหมอกนั้นมากับแฟน เราก็ให้เกียรติแฟนของเธอ เพราะจะให้เราไปแย่งจีบแฟนใครนั้น เราทำไม่ได้ แต่เมื่อตอนนั้นเขาคือคนที่เลือกจะทิ้งเธอไป เราก็เลยเข้าไปช่วยเธอ เพราะรู้ว่าการที่คนที่มาเป็นแฟนแล้วโดนทิ้งออกไป จากที่เรามาเที่ยวกันนั้น มันหมดความสนุกในการเที่ยวลงไปจนหมดเลย เราก็เลยชวนม่านหมอกมานั่งกินกับพวกเรา และพวกเราก็พยายามทำให้ม่านหมอกลืมเรื่องที่เจอไปได้ เพื่อที่ม่านหมอกจะได้มีความสนุกในการมาเที่ยว เพราะทุกคนมาเที่ยวแล้วนั้นต้องการความสนุกและความสุข เพื่อที่จะได้กลับไปมีแรงทำงาน หาตังมาเที่ยวกันต่อ ม่านหมอกเองนั้น พอได้ยินคำของชะตา ที่เล่าเรื่องตอนที่เขาได้เจอเธอ ให้เธอฟัง และยิ่งรู้ว่าชะตานั้นชอบเธอมาตั้งแต่แรกพบ และได้รอจนเธอเลิกกับแฟน จนทำใจได้ และได้กลับมาคบเธอ เธอก็น้ำตาไหลออกมา เพราะเธอไม่คิดว่าจะมีผู้ชายแบบนี้อยู่ด้วย เพราะถ้าเขาจีบเธอเลย ก็ได้ ตอนที่แฟนเก่าของเธอทิ้งเธอไป ตั้งแต่ลานกลางเต็นท์นั้นแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้ทำ และตลอดเวลาที่เขายังรู้ว่าเธอนั้นคบกับแฟนเก่า เขาก็ทำท่าทีแบบว่าไม่ได้สนใจเธอ เกินเพื่อนคนหนึ่งที่เธอรู้จักและสนิทกัน และเขาก็เริ่มที่มาจีบเธอ และหยอดคำหวานใส่เธอ ตอนที่เขารู้ว่าเธอและแฟนเก่าของเธอเลิกกัน ถึงตอนนั้นม่านหมอกก็ยังไม่เห็นว่าชะตาจะลุกในการจีบเธอสักเท่าไหร่ แต่เธอได้รู้ว่าเขาเริ่มชอบเธอออกมาบ้างแล้ว ตัวเธอเองก็เริ่มชอบชะตาอยู่บ้าง แต่เธอก็รอให้ชะตาเป็นคนเริ่มที่จะเข้ามาจีบเธอก่อน ติดตรงที่ม่านหมอกสงสัยว่าทำไมชะตารู้แล้วว่าตัวเธอเลิกกับแฟนเก่า แล้วทำไมชะตาถึงไม่รีบจีบเธอ ทำไมถึงยังทำท่าทางแบบไม่รู้ไม่ชี้อะไรเลย เธอเลยถามชะตาว่า ชะตา แล้วตอนที่เธอรู้ว่าเราเลิกกับแฟน ทำไมเธอไม่รีบเข้ามาจีบเราล่ะ ในเมื่อมันไม่ต้องเกรงใจอะไรใครแล้ว ชะตานั้นพอได้ยินคำที่ม่านหมอกถามออกมา ก็ยิ้ม แต่ยังไม่ได้ตอบ ส่วนตะวันผู้รู้เรื่องอยู่แล้ว ว่าทำไมชะตาถึงไม่รีบไปจีบม่านหมอก ในตอนที่ม่านหมอกเลิกกับแฟน เขากำลังจะพูด แต่โดนยายไหมหยิกที่แขนของเขา และทำตาโต ให้ตะวันรู้ว่า เรื่องนี้ต้องให้ชะตาเป็นคนพูด ตะวันไม่เกี่ยว ตะวันเห็นตาโตของยายไหม เขาก็หุบปากที่กำลังจะพูดลง แล้วชะตาก็พูดกับม่านหมอกออกไปว่า ตอนนั้นเราก็ต้องให้ม่านหมอกเสียใจ และเศร้ากับเรื่องที่เจอมาก่อนสิ ใครเขาจะไปจีบกันตอนนั้น และตอนนั้นมันก็เป็นเวลาเมา และเป็นเวลาที่ให้ม่านหมอกได้ตัดสินใจด้วยว่าจะเลิกกับแฟนจริงๆ หรือจะกลับไปคืนดีกับเขาคนนั้น เพราะตอนนั้นแหละที่จิตใจของคนมันเปราะบางที่สุด ต้องให้เวลาเจ้าตัวเป็นคนตัดสินใจในเรื่องนั้น ถ้าม่านหมอกตัดสินใจกลับไปหาแฟนเก่า เราก็จะไม่เริ่มจีบม่านหมอก เพราะจะทำให้ม่านหมอกลังเล ในการที่จะกลับไปหาแฟนเก่า หรือมาคบกับเรา เราต้องให้ม่านหมอกมั่นใจก่อนว่าจะเลิกกับเขาจริงๆ นั่นแหละเราถึงจะเริ่มจีบ ไม่มีเราเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจของม่านหมอกยังไงล่ะ จบตอนที่ ยี่สิบเก้า ตอนที่ สามสิบ พอม่านหมอกได้รู้ความจริงว่า ทำไมตอนที่ชะตารู้แล้วว่าม่านหมอกนั้นเลิกกับแฟนไปแล้ว ทำไมเขาถึงไม่รีบที่จะจีบเธอ เพื่อที่จะได้ทำคะแนนตอนที่เธอจิตใจอ่อนแออยู่นั้น เธอก็ได้รู้ว่าชะตานั้นรอให้เธอตัดสินใจเลิกกับแฟนเก่า แบบตัดใจให้ขาดด้วยตัวเอง ไม่ใช่เป็นเพราะเลิกเพราะมีคนใหม่เข้ามาจีบ เรื่องเหล่านี้ที่ม่านหมอกได้มารู้ถึงเรื่องที่ชะตากระทำมานั้น เธอก็อดทนไม่ไหว ร้องไห้ออกมา แล้วก็โผล่เข้าไปกอดชะตา แล้วเธอก็พูดออกมาว่า ชะตา เธอนี่มันจริงๆเลยนะ จิตใจของเธอนี่มันช่างน่ายกย่องเสียจริงๆ ม่านหมอกไม่คิดว่าตัวเองจะโชคดีขนาดนี้มาก่อน ที่จะได้มาเจอกับผู้ชายแบบชะตา ม่านหมอกคิดไม่ผิดเลยที่รักชะตา พอพูดจบ ม่านหมอกก็หอมแก้มของชะตา ไปที่หน้าของเธอเองนั้น ก็ยังมีน้ำตาอยู่เต็มทั้งสองแก้ม จากนั้นเธอก็กอดชะตาเอาไว้แน่น ชะตาเองนั้น พอม่านหมอกเข้ามากอด เขาก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา เขากอดม่านหมอกตอบกลับ แล้วก็เอามือลูบที่หลังของม่านหมอก เพื่อที่ให้ม่านหมอกรับรู้ได้ว่า เขานั้นเข้าใจในความรู้สึกของม่านหมอก ตะวันนั้นยืนมองและยิ้มกับการกอดของทั้งคู่ เพราะตะวันเองนั้นรู้เรื่องมาโดยตลอดเวลา ที่ชะตากำลังเริ่มคิดที่จะจีบม่านหมอก และตัวตะวันเองด้วยนั่นแหละ ที่เป็นคนยุให้ชะตารีบจีบม่านหมอก แต่ชะตาก็ตอบมาเหมือนกับที่ม่านหมอกเพิ่งได้รู้ความจริงจากปากของชะตานั่นเอง ยายไหมก็ยืนยิ้มด้วยความยินดีที่ม่านหมอกได้รู้ความจริง ว่ารักของชะตานั้นยิ่งใหญ่และใจกว้างมาก ระหว่างนั้นม่านหมอกเริ่มที่จะคุมอารมณ์ตัวเองเอาไว้ได้แล้ว น้ำตาที่ไหลออกจากดวงตาของเธอ ในตอนนี้มันเริ่มแดง เพราะการร้องไห้ออกมาให้ทุกคนเห็น เธอเริ่มที่จะหยุดร้อง แล้วก็หันหน้ามายิ้มกับทุกคน แล้วม่านหมอกก็หันไปแซวกับตะวันว่า ตะวันไหนว่างานยุ่งไง มาเที่ยวกับม่านหมอกกับชะตาไม่ได้ยังไงล่ะ ตะวันพอโดนม่านหมอกถามเอาแบบนั้นอีกรอบ ก็ทำหน้าตาแบบอายๆ และก็ตอบกลับไปว่า ถ้าเราและยายไหมมาด้วยกัน เธอสองคนจะจะกันได้หรอ พอตะวันพูดออกมาแบบนั้น ม่านหมอกผู้ที่เธอรู้แล้วว่า เพื่อนของเธอ ตะวันและยายไหมนั้น รู้แล้วว่า เธอและชะตาได้มีอะไรกันแล้ว ก็หน้าแดงขึ้น ด้วยความเขินอาย แล้วก็แซวตะวันกลับไปว่า อ๋อ ก็เลยไปธุระกับ กับยายไหมกันเลยพอดีใช่ไหม ม่านหมอกแซวตะวันและยายไหมออกไป เพราะเธอเห็นท่าทีของตะวันและยายไหมที่เดินโอบเอวกันมานั้น เธอก็รู้แล้วว่าทั้งคู่มีอะไรกันมาแล้ว รอบนี้ไม่ใช่ที่ตะวันหน้าแดง แต่กลับเป็นยายไหมที่หน้าแดงขึ้นมา แล้วก็พูดกับทุกคนกลบเกลื่อนเรื่องที่ม่านหมอกแซวไปว่า นี่เราเช่าบ้านพักเอาไว้ มีห้องเหลืออีกห้อง ไปนอนด้วยกันไหม ชะตากับม่านหมอกน่ะ แต่ไม่ทันที่ชะตาและม่านหมอกจะได้ตอบออกมา ตะวันก็พูดออกมาอย่างเร็วว่า ไม่เอา ไม่ต้องมาเลยไอ้ชะตา กูจะสวีทกับแฟนกูสองคน เดี๋ยวมึงมา กูก็สวีทไม่ออกแน่ ทุกคนได้ยินตะวันพูดออกมาแบบนั้น ก็พากันหัวเราะยกใหญ่ แล้วยายไหมเองนั่นแหละ ที่ตอบตะวันว่า ตะวันนี่บ้าจริง ไปพูดอย่างนั้นได้ยังไง ชวนเพื่อนมาอยู่ด้วยกัน ถ้าเจอฝนแบบเมื่อคืน ไม่ลำบากเหรอนั่น ยายไหม เธอดูเต็นท์ของไอ้ชะตามัน ไม่มีวันที่น้ำจะเข้าหรอก ต่อให้ฝนตกหนักแค่ไหน กางเต็นท์มาระดับนั้นแล้ว ถ้าปล่อยให้ฝนเข้าเต็นท์ เสียชื่อตายเลย ตะวันรีบตอบสวนยายไหมออกไปทันที เพราะกลัวชะตาและม่านหมอกจะมาพักที่บ้านพักที่เขาพักอยู่ เขาไม่ได้รังเกียจเพื่อนของทั้งสองคน แต่ตอนนี้เขาต้องการที่จะสวีทกับแฟนของเขา และก็ไม่อยากให้มีคนอื่น เผื่อว่าตอนที่จะมีอะไรกัน แล้วมันเกิดเสียงดังขึ้นมา มันจะอายกันเปล่าๆ ชะตาเองนั้นก็รู้ใจของเพื่อน และตัวเขาเองว่า อยากที่จะต่างคนต่างอยู่ กับแฟนของตัวเองกันทั้งนั้น เขาจึงพูดออกไปว่า ตะวันกูไม่ไปหรอก ไม่ต้องห่วง กูก็อยากจะสวีทกับแฟนของกูเหมือนกัน เต็นท์กูนี่ก็กันน้ำได้ ไม่ต้องห่วงหรอก หลังจากที่ทั้งสี่คนนั่งคุยกันสักพัก แล้วทั้งสองคู่ก็แยกกัน ตะวันนั้นชวนยายไหมให้เดินไปทางทิศเหนือของหาดที่ยังเดินไปไม่ถึงเลย ทางฝั่งของชะตาเองนั้นก็ชวนม่านหมอกไปหาอะไรกินกันที่ร้านอาหารที่อยู่แถวนั้น จนเวลาผ่านไป วันที่ทั้งคู่กลับ ทั้งคู่ก็นัดกันเอาไว้ว่าจะขับรถไปพร้อมๆกัน แต่วันนั้นไปส่งยายไหมยังที่พักของเธอ ส่วนชะตานั้นก็ขับรถไปส่งม่านหมอกยังที่พักของเธอ พอถึงที่พักของม่านหมอกแล้ว ม่านหมอกเองนั้นไม่อยากที่จะลงไปยังที่พักของเธอ เธออ้อนชะตาว่าจะไปพักที่บ้านของชะตา แต่ชะตาก็บอกเธอว่า พรุ่งนี้ชะตาต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดหลายวันเลย ม่านหมอกไปอยู่ที่บ้านก็ไม่ได้อยู่กับชะตา ม่านหมอกพักอยู่ที่นี่ก่อนแหละดีแล้ว เดี๋ยวชะตากลับมาจะรีบมาหาเลย ม่านหมอกพอได้ยินแบบนั้น เธอก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะเธอก็เข้าใจว่า งานของชะตานั้นต้องเดินทางไปตามต่างจังหวัดบ่อย และบางทีก็เข้าไปในป่าทีละหลายๆวัน และติดต่อไม่ได้เสียด้วย ก่อนที่ม่านหมอกจะลงจากรถของชะตานั้น เธอก็ดึงใบหน้าของชะตาไปหอมแก้มซ้ายและขวา จากนั้นก็จุบที่ริมฝีปากของชะตาอีกครั้ง ก่อนที่จะเปิดประตูรถ และทำท่าจะลงไปจากรถของชะตา ทางฝั่งของชะตาก็พูดขึ้นมาว่า แหมแหมมาจุบแล้วจะเดินจากไปเลยนะ ร้ายจริงๆ เดี๋ยวก็ไม่ได้เข้าไปในห้องหรอกม่านหมอก จะโดนปล้ำบนรถนี่แหละ ม่านหมอกได้ยินชะตาพูดแบบนั้น ก็หันมายิ้ม แล้วก็รีบปิดประตูรถ แล้วเดินเข้าที่พักของเธอไป ชะตานั้นมองอยู่จนม่านหมอกเดินเข้าที่พักไปอย่างเรียบร้อย ไม่มีอะไรที่เขาต้องห่วงแล้ว เขาจึงเริ่มที่จะเคลื่อนรถออกไปเพื่อที่เขาจะได้กลับไปพักบ้านของเขา แต่พอเขาขับรถออกจากที่พักของม่านหมอกได้ไม่ถึงสิบเมตร และรถที่เขาขับก็ยังไม่ทันที่จะได้ใช้ความเร็วเลย เพราะเขาเพิ่งออกตัวรถออกมาได้เพียงนิดเดียว เขาก็เจอกับชายคนหนึ่ง ออกมายืนดักหน้ารถเขาไว้ เขามองหน้าชายคนนั้นไม่ถนัด เพราะชายคนนั้นสวมทั้งหมวกและสวมแว่นตากันแดดกันใบหน้าไว้อีกด้วย ชะตานั้นพยายามที่จะขับรถหลบไปทางซ้ายและขวา ก็ไม่สามารถที่จะหลบชายคนนั้นได้ เพราะซอยนั้นไม่ได้กว้างสักเท่าไหร่นัก ชะตาก็ใส่เกียร์ถอยหลัง เพื่อที่จะได้ถอยไป แล้วก็จะได้ขับไปอีกทาง แต่พอเขาถอยรถ แล้วกล้องถอยหลังที่อยู่ในรถของเขา ก็มองเห็นว่ามีชายอีกคนยืนขวางหลังรถเขาเอาไว้ ตอนแรกชะตาไม่เชื่อในกล้องที่เขาเห็น เขาหันกลับไปดูด้านหลัง ก็พบว่ามีคนยืนขวางอยู่จริงๆ และไม่ทันที่เขาจะได้ทำอะไร ชายคนที่ยืนขวางอยู่ด้านหน้ารถของเขา ก็เดินมาเคาะที่กระจกมองข้าง แล้วก็พูดว่า ลงมาจากรถมาคุยกันหน่อยสิ จบตอนที่ สามสิบ